สวัสดีปีใหม่ 2025 กันด้วยนะครับ อันนี้คงเป็นประโยคแรกที่ผมต้องพูดก่อน เพราะว่าคลิปนี้ยังไงก็ต้องลงตอนเที่ยงคืนแน่นอนนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับเรามาอยู่กับรายการ Maximum Gaming กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรที่
波を追いかけて走ったことある？やってみたい？やってみようよ。ほら、今すぐ行こう。
โอเคขอบคุณมากโมลานี่
一緒にいい感じの海辺を探してあげるよ。
พอแล้วพอแล้วโมลานี่พอแล้ว <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ครับผมจะมาอัปเดตเกมที่ผมเล่นว่าแบบแต่ละเกมเป็นยังไงบ้างนะครับ และแน่นอนครับว่าวันนี้เรามาเริ่มกันที่เกม ก็ <laughs> โอเค ตามสไตล์โมลานี่เขานะครับเขาก็จะเป็นน้องน้องจะเป็นคนสดใสนิดนึงนะครับวันนี้เรามาเริ่มกันที่ Genshin Impact ก่อนนะครับ คือผมจะอัปเดตทั้งหมด 4 เกม จะมี Genshin Impact มี Honkai Star Rail Cookie Run Overbreak แล้วก็ Dokkan Battle นะครับ ในส่วนของ Genshin เนี่ยแน่นอนครับว่าเราใครที่เล่นก็จะรู้กันอยู่แล้วว่า เดี๋ยวตัวละครตัวต่อไปที่กำลังจะมา ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ลงก็คือวันนี้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นมาวิก้านะครับ ผมเตรียมเพชรไว้แล้ว 18,208 นะครับ 18,208 ส่วนตู้เนี่ย อันนี้มันดูไม่ได้ปะถ้าผมจำไม่ผิดว่านี่มันเป็นตู้ถาวรเนาะ เนี่ยมันต้องมาดูตรงนี้ มันรู้สึกผมเปิดไปประมาณ10 65แล้วนะครับ ใช่ไหม ใช่เกินแล้วด้วย จะ69จะ70แล้วนะครับ ก็คือ ผมไม่อัปเดตตั้งแต่ตอนไหนนะ น่าจะนานแล้วใช่ไหมก็คือตั้งแต่เข้าแผน 5.0 มาเนี่ย ตอนแรกผมก็จะไม่เปิดโมลานี่แหละ เพราะผมจะข้ามมารอเทพไฟ แต่ว่าทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าผมลองกดไปประมาณ 40 roll ออกก็โอเคได้นะครับ ตัวต่อมาฮะชิโรเนน กดมาอีก 40 roll ออกโอเค จบนะครับ ก็คือได้มาแบบงงๆ ผมก็เลยได้ 2 ตัวนี้มาเป็นตัวละคร 2 ตัวที่ผมมี ในเมืองนัดรันนะตอนนี้นะครับหมายถึงเป็น 5 ดาวนะ ยังไม่มีคินิชกับอีกตัวนึงตัวธาตุลมชื่ออะไรนะ แม่สาวปืน <laughs> แม่สาวปืนโตอ่ะนั่นแหละนะครับผมก็ไม่มีตัวนั้นคือตอนแรกจะเปิดแหละก็ไอเนี่ยมันจะ70แล้วไม่ออกผมก็เลยพอละนับเก็บ roll ที่เหลือไว้เปิด เขาเรียกอะไรนะ เก็บ roll ที่เหลือไว้เปิด มาวิก้านะครับ แล้วก็ถ้ายังเหลืออยู่ก็จะเปิดชิทาริด้วยนะครับผม ก็หลักๆของ เกนชินก็จะมีประมาณนี้ ส่วนที่เหลือไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเยอะนะครับ ก็เนี่ยมี roll เหลืออีก 11 roll แถมมาให้ แล้วก็มีแฟกกายเรซินผมก็เตรียมของมาให้มาวิก้านะ แต่ว่ารู้สึกดอกไม้จะยังไม่พอ ดอกไม้ยังต้องเก็บเพิ่ม ซึ่งเดี๋ยวผมเก็บวันนี้นะ วันที่ผมอัดคือวันที่ 31 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Genshin Impact ก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับ ก็Battle Pass บางรอบก็มีพลาดบ้าง บางรอบก็ทำเวล50เนี่ย รอบนี้ทำเวล50ได้ แล้วผมก็เติมเอาของเพิ่ม เสียงอะไรวะ โอ้ มีภูเขาไฟระเบิดด้วย โอเค ก็นั่นแหละครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของ Genshin Impact นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปต่อกันกับเกมที่ 2 นะครับ ซึ่งมันก็คือเกม ก็เป็น Honkai Star Rail นะครับ สำหรับเกมนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้าง ไม่ต่างจาก Genshin เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าผมก็รอ patch 3.0 นะครับ รอท่านเฮอร์ต้ามา โอ้อย่าเพิ่งลงปิวอย่าเพิ่งลงปิว ก็นั่นแหละนะครับ ก็ปัจจุบันนี้มีอยู่ 7,800 แล้วก็เปิดรู้สึกเปิดไปเท่าไหร่แล้ววะ ผมไม่มั่นใจว่าน่าจะประมาณ 60 กว่ามั้งหรือ 50 กว่าแหละ ผมไม่ชัวร์ นะครับ เนี่ยเปิดไป 51ได้อเวนจูลีนมาก็ผมก็เลยไม่ได้เปิดต่อ แล้วก็อยู่ที่ 7,800 นะครับ น่าจะมีให้แลกอีกเดี๋ยวรอร้านค้ารีก็เหมือนกับ Genshin แหละ Genshin ก็รอร้านค้ารีเหมือนกัน ก็คิดว่าน่าจะเนี่ยกว่าผู้จากจรลืมหวนจะไปก็อีกสักพักหนึ่งก็ น่าจะประมาณหมื่นกว่าได้ก็น่าจะมีภาพกดได้ทันเฮอร์ต้าอยู่ แต่ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ก็ต้องรอดูกัน นะครับ หลักๆของรังดาวมีไม่เยอะนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ช่วง patch 2.3 ป่ะ ผมได้เอา ผมได้เป็น เนี่ยอาเคลอนมาก็ขึ้นมาเป็นก็ได้มาได้ไฟเออร์ไฟมา แล้วก็ นี่ได้เฟยเฉียวมา มีใครอีกแล้วก็ตอนโรบินมาก็ rerun ก็กดมาได้ แล้วก็เวนเจอรีนอีก ก็ประมาณนี้หลักๆของรังดาวนะครับ โอเค เกมนี้หมดแล้วนะ เพราะว่ามีไม่เยอะเท่าไหร่ ก็หลักๆก็คล้ายๆ Genshin แหละมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับเกมต่อไปครับ ซึ่งมันก็คือเกม และก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมเล่นมาตลอดนะครับ กับ Dokkan Battle นะครับถ้าเกิดทุกคนเห็นเพชรอย่าตกใจนะครับ ผมต้องบอกเลยว่า Dokkan เนี่ยตั้งแต่ทำไอ้ระบบการันตี ตัวข้างตู้ 1 ตัว ตัว feature 1 ตัว ทุก 3 summon เนี่ย ผมตะบะแตกไม่หยุดเลยนะครับและจนมาถึงโกคูไดมะที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ตะบะแตกเหมือนกันนะครับ อันนี้ปัจจุบันมี 469 นี่ถือว่าบุญแล้วนะครับผมซึ่งผมคิดว่าอาจจะมีจนถึง 750 เม็ดได้นะครับ ล่าสุดที่ผมลงไปก็คือตอนช่วงWorldwide ใช่ไหม Worldwide 2024เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอ๋อค้างไปละเป็น URL แล้วกัน นี่นะครับผมก็ตั้งแต่ช่วง นี้ขึ้นมานะครับผมจนถึงช่วง Worldwide เนี่ยผมก็ได้ตัวนี้มาตัวเดียวเลยนะ Worldwide ปีนี้นี่ถือว่าค่อนข้าง หยาบอยู่นะครับ เพราะว่าได้มาตัวเดียวเลยจริงๆนะครับ แล้วก็ตัวที่เหลือก็มีตัวข้างตู้ปากป้ายนะครับ มีผู้เฒ่าเต่าที่ผมได้มาเพิ่ม มี เวจิต้าอันนี้ก็ได้มาเพิ่ม โชคดีอยู่นะครับ แล้วก็ตัวตระกูลฮีโร่ผมก็ซัดมาหมดเลยไม่เหลือนะครับ เพราะว่ามันเป็นปีสุดท้ายแล้วของปีนี้ ก็เลยจัดมาหมดเลยนะครับ แล้วก็ที่ไม่น่าเชื่อคือตัวที่ปล่อยมาพร้อมกันอย่างจีเลน กับ ค้างเลยว่าจีเลนมัน แอนิเมชันเยอะ แล้วก็โกเทนคูสครับ โอ้โห ได้มา2ทางอะแบบ ผมแบบตกใจมากอะเพราะแบบ คือเป็นอะไรที่แบบ ไม่อยากจะพูด แล้วคือมันก็เลยทำให้ผมเนี่ย เรียกว่าได้ตัวที่เดือดที่สุด ของ Carnival ของปีนี้เดือดที่สุดแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ค่อนข้างโอเคนะแต่ก็ไม่รู้ว่า10ปีนี้จะยังไงไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับผมก็หลักๆของโดคันก็จะประมาณนี้จะพยายามเก็บเพชรให้ได้เยอะแล้วก็เพราะว่า10ปีเนี่ยอยู่ไม่ไกลมือแล้วอีกเดือนนึงใกล้จะถึงแล้วเพราะฉะนั้นแล้ว ผมต้องพยายามเก็บแล้วเพราะว่าแม็กซ์สุดอยากให้ได้สัก750เม็ดเพราะว่าเวลาเปิดตู้โอกาสที่จะได้ตัวละครมันจะได้เยอะขึ้นด้วยก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับโดคันก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันกับเกมต่อไปนะครับซึ่งมันก็มีชื่อว่าเกม ก็คงไม่มีอะไรต้องพูดเยอะกับเกมเกมนี้นะครับแม่เป็นช่องที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้เราจะไม่เอาเกมนี้มาสรุปได้ไงนะครับก็ ผมจะพูดยังไงดีคือ หนึ่งอย่างเลยที่ผมเล่นมาตั้งแต่ผมเล่นมา มันก็ไม่มีอะไรให้พูดทุกปีเพราะว่านอกจากคุกกี้ special ที่มันต้องทำอีเวนต์เชิญเพื่อนซึ่งผมขี้เกียจทำเนี่ยคุกกี้เกือบทุกตัวผมมันก็ตันหมดแล้วดูดิมันไม่มีอะไรต้องพูดอะกับเกมนี้เพราะว่า เนี่ยดูดิทุกคนมันไม่มีอะไรต้องพูดจริงๆนะ <laughs> นอกเหนือจากเรื่องของ มีเรื่องของ skin แล้วกันนะครับ skin เนี่ย ตั้งแต่เกมเปิดมานะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยในปี 2024 ตั้งแต่เริ่มมา มันดูไงนะ skin ผมดูตรงไหนได้บ้าง อันนี้มันไม่ใช่ใช่ไหมดูตรงไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ Help มันดูหน้า collection ป่ะมันต้องไปที่หน้า collection แล้วไปที่ skin ป่ะ นี่ เนี่ยครับก็ตั้งแต่เกมเปิดตั้งแต่ ไล่มาเอาเป็นล่าสุดได้ไหม ดูทั้งหมดอ๋อมันไม่มีอันนี้มันคือไอ้นี่แล้วปะ นะครับก็คือ skin มันก็คือมันถ้าไล่มาจริงๆผมก็มีเกือบหมดแล้วอะทุก skin เลยตั้งแต่เริ่มมามีแค่บาง skin ที่ผมไม่มีอย่างเช่นของไดโนเสาร์อย่างเงี้ยของปีนี้ที่ยังไม่มีไอ้ ราสเบอร์รี่มูสราสเบอร์รี่อันนี้ก็ยังไม่มีอย่างเงี้ยอันนี้ของปีตัวของปีที่แล้ววะ แต่ที่เหลือคือผมก็ถ้าผมกดไม่ได้ผมก็พยายามเอาดาวเกลือนั่นแหละแลกซื้อเอาเพราะว่ามันก็เป็น skin ทุกอันมันก็มีความสำคัญนะเนาะกับตัว challenge เพราะฉะนั้นแล้วผมจะพลาดก็ยากอยู่นะครับเพราะฉะนั้นหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของตัว อันนี้ ตัวไอตัวดาวเนี่ยลูกกวาดสายรุ้งอันเนี้ย ผมต้องพูดตรงๆว่าด้วยความที่ว่าผมไม่เล่นเยอะเนี่ย มันเลยทำให้มีปัญหาระดับหนึ่งเลยก็คือเวลาคุกกี้ตัวใหม่มาแล้วตัวนี้มันไม่ถึงเนี่ยผมจำเป็นต้องใช้ ตัวนี้แลกนะครับซึ่งมันทำให้ค่อนข้างลำบากแต่ว่าผมพยายาม keep up อยู่ก็คือพยายามลองเล่นโหมดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเล่น Breakout เล่น Champion League แล้วก็เล่นกิล เล่น Teamfight อะไรพวกเนี้ยเพื่อเอาตั๋วมาเปิดเอาเขาเรียกนะเอาไอ้นี่นะครับเอาตัว ตัวลูกกวาดสายรุ้งอันนี้เพิ่มนะครับ จะพยายามไล่นะ เพราะว่า ตอนเนี้ยคือเริ่มไม่ทันแล้ว เริ่มไม่ได้แล้ว ส่วนดาวทองอันนี้ผมก็ยังมีอยู่นะ มันก็ยังเหลือๆอยู่นะ เออเนี่ย ยังมีเหลือให้แลกของอยู่เต็มไปหมดเลยอะไรอันนี้มาก่อน อันนี้สำคัญนะครับ หลักๆก็มันก็จะประมาณนี้นะครับของCookie Run Oven Bake ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่เยอะมาก เพราะว่าด้วยความที่ว่า ID ผมมันเป็น ID End Game แล้วอะคือเราคุกกี้ตัวใหม่มายังไงเราก็ทำตันได้สบายๆชิวๆอยู่แล้ว มันก็วน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มีที่หนักหน่อยก็คือคุกกี้ Regen เฉยๆแต่ว่าคุกกี้ Regen ก็ ไม่ค่อยเป็นปัญหากับผมเท่าไหร่นะครับ ก็ด้วยความที่ว่าเราเองก็ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเราเองก็มีแพ็ค Legendary ใช่ไหม เราก็ทำคุกกี้ตันได้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Cookie Run Oven Bake ไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย อันนี้ไม่ได้สปอนนะ แต่ว่าแนะนำจริงๆ ถ้าใครอยากเติมราคาถูกๆนะครับ กับเกมนี้เนี่ย Cookie Land Shop ครับ คือ the best of the best เลยครับ ร้านที่ดีที่สุดนะครับผมที่บริการไวเติมถูกด้วยนะครับ แล้วราคาก็ดีพูดคุยเป็นมิตรกันเองนะครับ หลักๆ ไม่ได้สปอนผมพูดตรงๆว่าไม่ได้สปอนจริงๆ แต่ว่าร้านเขาดีจริง ผมใช้บริการทุกรอบนะครับ ประมาณนี้สำหรับเกม Cookie Run Oven Bake นะฮะ โอเคครับผมสำหรับ Recap 2024 กับเกมที่ผมเล่นทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากอาจจะมาแบบเร็วๆหน่อยสรุปเร็วๆหน่อยแต่ว่าหลักๆมันก็จะประมาณนี้เพราะว่าด้วยอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าหลังจากที่ผมพอมาเริ่มทำงานขึ้นเนี่ยมันก็จะมีเวลาเล่นเกมพวกนี้น้อยลง แต่อย่างที่บอกว่าผมก็จะพยายาม keep up โดยเฉพาะกับเกม Cookie Run Oven Bake ที่ผมพยายามลงให้มันได้ ทุกตัว challenge นะครับเพราะว่าผมตั้งใจไว้แล้วตั้งแต่แรกว่าเราจะทำ คลิป guide challenge top 5% top 0.0 แล้วแต่ว่าหลายๆคนจะเรียกว่ายังไง ไปให้ได้จนกว่าเกมจะปิดนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไปตอนไหน แต่ก็หลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ อาจจะน้อยนิดนึงอันนี้ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าผม keep up หลายๆ อย่างพยายาม Genshin อย่างเงี้ยผมก็พยายามเล่นเก็บ material ให้ตัวละครที่ผมชอบ เก็บเพชรไว้ให้ผมตัวที่ผมชอบStar Rail ก็เหมือนกันนะครับ หรือแม้แต่Dokkan Battle เองอาจจะดูเก็บได้ไม่เยอะอาจจะเพชรไหลเยอะหน่อยแต่ว่าก็ยังพยายามเรื่อยๆอยู่ก็ยังคงเหมือนเดิมตั้งแต่ปี 2023 จนถึงปีนี้นะครับ ก็ยังคงพยายามเก็บเพชรให้ตัวที่ชอบให้ตัวที่ใช่เสมอนะครับ แล้วก็สำหรับปีหน้า ก็ไม่สัญญาแล้วกันว่า จะยังทำคอนเทนต์อย่างนี้อยู่ไหม แต่ว่าคิดว่า challenge ยังทำอยู่ แต่ว่าเกมอื่นไม่แน่ว่าจะยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีผมก็คงอาจจะไป stream ใน Twitch แทนนะครับผมถ้ามีเวลาว่าง อันนี้ฝากติดตามนิดนึงนะครับ เป็นขายของรอบนอกแล้วกัน ก็ผมทำช่องเป็นช่อง Twitch ไว้นะครับผมเอาไว้ stream เล่นๆ ก็ชื่อช่อง Call Me Maximum นะครับ ใคร ว่างๆเข้ามาดูก็กดติดตามให้นะครับผมแล้วก็มาเข้ามาคุยกันได้แต่หลักๆผมก็จะ stream พวกแบบเล่น Genshin Impact เก็บของอะไรแต่ว่าหลักๆคือมันไม่ค่อยมีหรอกนะครับนานๆทีจะมา stream ทีนึงถ้าเกิดผมว่างจริงๆเพราะว่าด้วยความที่ว่าปีหน้าผมก็ยังไม่รู้ว่าจะยัง ทำงานหมายถึงว่ายังอยู่ในวัยยังต้องทำงานอยู่ไหมหรือว่าผมจะออกมาแล้วลองมากลับมาทำเป็นคอนเทนต์ใน YouTube ต่ออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ยังไงก็ตามนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วย 2025 นะครับขอให้ทุกคนเป็นปีที่ดีกับทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนานะครับดูเป็นคำขอที่ normal normal นะแต่ว่ามันก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคำขอมันก็คงไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ ก่อนไปผมลืมบอกเรื่องนึงครับ